สวัสดีครับ พวกผมนักศึกษาฝึกงานจากวิทยาลัยประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ฝึกที่ท่าเทียบเรือประมงชุมพร เสนอโดยว่าที่ร้อยตรีหญิงภิญญดา ฉายากุล กับผม นายภานุเดช แซ่หยิก กำลังศึกษาอยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สาม
กับผมนายอนุพงศ์ ศักดิ์ไพศาล อยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สาม
กับผม นายธนากร สนกระแส กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สาม
กับผมนายณัฐกิจ พ่วงพี กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สาม
กับผมนายอัครพล ปัจจุบัน กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สาม
สถานที่หนึ่ง หนึ่ง รับแจ้งเรือเข้าออกจากกลุ่มไลน์ แจ้งเข้าท่าเทียบเรือประมงชุมพร และจดบันทึกการแจ้งเรือเข้าออกลงในสมุด สอง จัดเตรียมสถานที่สำหรับการเข้าเทียบท่าเพื่อขนถ่ายสัตว์น้ำ สาม จัดทำบันทึกเรือเข้าออกในระบบ ที เอฟ ซี ซี นำข้อมูลทะเบียนเรือประมงมาทำการลงบันทึกเรือเข้าออกรายวันในระบบ ที เอฟ ซี ซี ของกรมประมง โดยทำบันทึกข้อมูล วัตถุประสงค์การเข้าท่า วันเวลาที่เทียบผ่านออกท่า รวมไปถึงวันเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดการนำสัตว์น้ำขึ้นท่า สี่ การจัดเรือเข้าขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำ หนึ่ง จัดระเบียบในการจอดเรือเพื่อขนถ่ายสัตว์น้ำแต่ละลำให้เป็นระเบียบ เพื่อให้เรือสามารถเข้าขนถ่ายสัตว์น้ำได้อย่างสะดวก สอง ให้บริการจำหน่ายน้ำประปาโดยมีการเปิดน้ำลงเรือที่มาเข้าใช้บริการ สาม จำหน่ายไฟฟ้าต่อไฟให้กับเรือที่มาจอดเทียบท่า
ห้า บันทึกการขนถ่ายทางรถ หนึ่ง กรอกข้อมูลวันที่และเวลาวันที่มีการขนถ่ายสัตว์น้ำออกจากท่า สอง กรอกเลขทะเบียนเรือและสถานที่ปลายทาง สาม กรอกชนิดสัตว์น้ำ จำนวนภาชนะที่ใช้บรรจุสำหรับการขนถ่ายสัตว์น้ำ หก การให้บริการเครื่องชั่ง ชั่งน้ำหนักการขนถ่ายสินค้า กรณีที่มีการชั่งรถบรรทุกให้ดำเนินการชั่งโดยมีการชั่งเข้าและชั่งออก เจ็ด การจัดทำสถิติสัตว์น้ำ เมื่อมีการชั่งน้ำหนักและบันทึกในระบบ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำน้ำหนักในระบบ ที เอฟ ซี ซี ของกรมประมง มาจัดทำสถิติสัตว์น้ำผ่านท่า
แปด การทำความสะอาดท่าเรือหลังลงสัตว์น้ำเสร็จแล้ว หนึ่ง เปิดวาล์วน้ำ ฉีดน้ำทำความสะอาดบริเวณท่าเทียบเรือประมงชุมพร สาม กวาดทำความสะอาดเศษขยะและเศษปลาที่ตกอยู่บนพื้น สี่ เปิดวาล์วน้ำและเช็คมิเตอร์น้ำในแต่ละล็อกที่ล้างทำความสะอาด เพื่อเอาไปลงเขียนในสมุด
การเรียนรู้จากหน่วยงานอื่นๆ หนึ่ง เปโป้ เปโป้ให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการแจ้งเข้าออกเรือ ท่าเทียบเรือประมงชุมพร หนึ่ง การเลือกเรือประมง สอง ระบุวันที่และเวลาที่ต้องการแจ้ง สาม ระบุวัตถุประสงค์ในการแจ้ง สี่ ระบุเรือที่ที่แจ้งเข้าออก ห้า ระบุคนประจำเรือและลูกเรือที่ลงเรือ ที่ถูกต้อง การตรวจสอบเรือประมงของเจ้าหน้าที่ชุดตรวจ หนึ่ง สัญลักษณ์เรือ สอง เครื่องหมายประจำเรือ สาม ชื่อเรือ สี่ ทะเบียนเรือ ห้า เครื่องมือประมงและสัตว์น้ำ หก อุปกรณ์และความปลอดภัย เจ็ด สวัสดิภาพของคนประจำเรือ แปด ตำแหน่งเรือ ศูนย์ป้องกันและปราบปรามทางทะเล หนึ่ง ออกไปตรวจเรือที่ผิดกฎหมายและไม่ผิดกฎหมาย สอง ตรวจบัตรประจำตัวของลูกเรือ สาม ตรวจอุปกรณ์ที่ทำการประมง สี่ ตรวจความปลอดภัยของคนประจำเรือ เครื่องหมายประจำเรือ หนึ่ง พื้นที่ทำการประมง เอ ฝั่งอันดามัน ที ฝั่งอ่าวไทย อาร์ ที เรือคนไทยในน่านน้ำ อาร์ โอ เรือขนถ่ายนอกน่านน้ำ สอง ขนาดเรือ เอส น้อยกว่า สามสิบ ตันกรอส เอ็ม สามสิบ ตันกรอสถึง หกสิบ ตันกรอส แอล หกสิบ ตันกรอสถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันกรอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันกรอสขึ้นไป สาม ประมง จังหวัดหน่วยงานในสังกัดกรมประมง หนึ่ง กำจัดปลาหมอคางดำ สอง นำปลามาแปรรูป สาม แจกจ่าย
การยางแห่งประเทศไทย กย จังหวัดชุมพร มีภารกิจหลักคือการบริการจัดการยางพาราทั้งหมดระบบอย่างยั่งยืน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร สร้างความเข้มแข็งให้สถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบกิจการการยาง เพื่อให้ประเทศเป็นศูนย์กลางการผลิตค้าและนวัตกรรมยางอย่างยั่งยืน โดยมีงานสำคัญได้แก่ การประสงค์เพาะปลูกแทน การขึ้นทะเบียนเกษตรกรและผู้ประกอบการยาง ก่อให้คำปรึกษาและสนับสนุนเทคโนโลยีการผลิต การพัฒนาคุณภาพยาง และการสนับสนุนสวัสดิการแก่ผู้เกษตรกร ภารกิจหลักของ กย จังหวัดชุมพร การส่งเสริมและสนับสนุนเกษตรกรชาวสวนยาง ให้การสงเคราะห์ปลูกแทนยางพารา ให้คำปรึกษาและสนับสนุนเทคโนโลยีการผลิต การแปรรูปเบื้องต้น การจัดการสวนยาง สนับสนุนสวัสดิการ เช่น ประกันอุบัติเหตุกลุ่ม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต การบริการจัดการการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางและผู้ประกอบกิจการสวนยาง การดำเนินดูแลการส่งเสริมสวนยางให้เป็นไปตามมาตรฐานการจัดการป่าไม้ยั่งยืน การบริการจัดการผลผลิตยางและไม้ยางพารา การผลิตพัฒนาบริการ การวิเคราะห์วิจัยพัฒนาและเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับยางพารา การส่งเสริมให้ผู้ประกอบกิจการยางเพิ่มขีดความสามารถให้ในการแข่งขัน การเป็นศูนย์ข้อมูลเกี่ยวกับการยางพาราในพื้นที่รับผิดชอบ การเป็นส่วนหนึ่งขององค์การกลุ่ม สนับสนุนให้เป็นประเทศเป็นศูนย์กลางการผลิตการค้าและนวัตกรรมยางอย่างยั่งยืน บริการการจัดการองค์การให้มีความมั่นคงทางการเงินโดยใช้เทคโนโลยี เช่น ยางพารา การผลิตหมอนยางพารา จำหน่ายต้นยางพารา จำหน่ายยางไว้ปลูก มีการเขียนใบบิลภาษี หนึ่ง ทร สิบจุดหนึ่ง เป็นบิลเงินเก็บเดือนต่อเดือน สอง ทร สิบห้าย เป็นเงินสด สาม ทร สิบแปด บิลภาษีเก็บเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟ ค่าที่จอด อื่นอื่น